สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2471 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 มีชื่อว่า สหกรณ์ครูอุดรธานีจำกัดสินใช้ มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 1,265 คน ต่อมาเมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2512 ได้จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2511 เป็นชื่อปัจจุบันคือ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด สำนักงานตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี เป็นเวลา 26 ปี ในปีพุทธศักราช 2519 ได้ซื้อที่ดินจำนวน 2 ไร่ ในราคา 450,000 บาท และสร้างอาคารสำนักงานในงบประมาณ 500,000 บาท ตั้งอยู่เลขที่ 5 ถนนโพนพิสัย ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ต่อมาได้สร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่ 4 ชั้น พร้อมบ้านสำหรับเจ้าหน้าที่ ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 10 เดือน ในวงเงิน 28,360,000 บาท สหกรณ์ได้แบ่งแยกไปก่อตั้งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด ตามการแบ่งแยกจังหวัด เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2537 ได้แบ่งแยกทรัพย์สินให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด เต็มจำนวนตามมติที่ประชุมใหญ่วิสามัญของสหกรณ์ เว้นส่วนของเงินสำรอง จำนวน 31,064,068 บาท 14 สตางค์ จึงขอตัดจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี เป็นรายการบริจาค ซึ่งไม่น้อยกว่าปีละ 3 ล้านบาท คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 63 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ประกอบด้วย นายประสิทธิ์ชัยวงศ์ ประธานกรรมการ นายเกียรติทรงธรรมปรัชญาประชากร รองประธานกรรมการคนที่ 1 นายสุบรรณชยางคบุตร รองประธานกรรมการคนที่ 2 นายวิมลร่มวาปี รองประธานกรรมการคนที่ 3 นายเอกราชวรรณคีรี รองประธานกรรมการคนที่ 4 นายสมัยศรีหาบุตรี กรรมการ นางสาวนิตยาพินิจมนตรี กรรมการ นางนิพาต่ายดำรง กรรมการ นายวีรพันธ์พรหมบุตร กรรมการ นายประยุทธ์จันทร์ห้างว่า กรรมการ นายอุดมศรีจันเพรียว กรรมการ นายบัญญัติโพเสนา กรรมการ นายกมลนามบุญมี กรรมการ นายชูชัยอุดมพงศ์ กรรมการและเลขานุการ นางเพ็ญสวรรค์พิมริน กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ผู้ประสานงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ประกอบด้วย นายบุญบรรจบชินติวงศ์ หน่วยสถาบันการอาชีวศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริดวงพร หน่วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นายปรีชาวิเศษชัย หน่วยอำเภอเมืองหนึ่ง นายโอภาสเสนารณฤทธิ์ หน่วยอำเภอเมืองหนึ่ง นายศักดิ์ศรีสินนอก หน่วยอำเภอเมืองสอง นางสุรีรัตน์จันศรีชา หน่วยอำเภอสร้างคอม นายถวิลทิพยจักร หน่วยบำนาญอำเภอเมืองอำเภอหนองวัวซอ นายวิษณุพรเขียวลุน หน่วยอำเภอประจักษ์ศิลปาคม นายสมหวังบำรุงภักดี หน่วยอำเภอหนองแสง นายพรประเสริฐศรีสุนาครัว หน่วยอำเภอวังสามหมอ นางชนชนกเกษรสุข หน่วยอำเภอพิบูลรักษ์ นายสว่างวันทองทับ หน่วยอำเภอทุ่งฝน นายจิตตภูมิเพชรนาดี หน่วยอำเภอกู่แก้ว นางบัวพาคำกัญญา หน่วยอำเภอกุดจับ นายอนุชาติชัยศรี หน่วยอำเภอนายูง ผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ประกอบด้วย นายวินัยดอนโคตรจันทร์ นายสนองปานเชียงวงศ์ นายพรศักดิ์สุนทรพิ นายปัญญาอินทวงศา นางพัชรากระจายศรี เจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ประกอบด้วย นายสุรเชษฐ์น้อยมลิวัน ผู้จัดการ ฝ่ายบริหารสำนักงาน ฝ่ายเงินให้กู้ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงิน ฝ่ายสารสนเทศและประมวลผล ฝ่ายกฎหมายติดตามและเร่งรัดหนี้สิน ฝ่ายสวัสดิการ สหกรณ์ได้ดำเนินกิจการก้าวหน้ามาโดยตลอด จนเป็นที่ยอมรับในวงการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ผลการดำเนินงานในแต่ละปี สามารถทำให้สหกรณ์มีกำไรจากการดำเนินการได้มากขึ้นทุกปี แบ่งปันผลประโยชน์ตอบแทนสมาชิกด้วยความเป็นธรรม เป็นที่พึงพอใจของมวลสมาชิก ได้บริหารทรัพย์สินที่มีอยู่ โดยการให้เงินกู้ประเภทต่างๆ ทำให้สมาชิกมีทรัพย์สิน ทั้งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และอื่นๆ มีการจัดสวัสดิการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสร้างความมั่นคง และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่สมาชิกและครอบครัว คณะกรรมการดำเนินการจึงได้กำหนดนโยบายในการบริหารที่เหมาะสม เพื่อมวลสมาชิกสหกรณ์ โดยมีวิสัยทัศน์คือ เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ชั้นนำที่มีความมั่นคงทางการเงิน สร้างความเข้มแข็งด้านสวัสดิการ พัฒนาบุคลากรและบริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกอย่างยั่งยืน